สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องการฝึกปฏิบัติธรรมนะคะ แนวหลวงพ่อไก่นะคะ วัดตรีวิสุทธิธรรมนะคะ อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านเป็นพระอริยะที่มีแบบอภิญญา มีฌานสมาธิค่อนข้างสูงมาก แล้วก็ญาณบารมีบารมีธรรมของท่านก็จะใหญ่โตมากนะคะ การที่เราเข้าไปในวัดตรีนะคะ จะรู้สึกถึงความเบาโล่งโปร่งสบาย แล้วก็มีความสุขนะคะ จะมีเสียงของธรรมะนะคะ เสียงบทสวดพาหุงนะคะ เปิดคลอตลอดทั้งวันเลยนะคะ ทำให้จิตใจผู้ที่เข้าไปปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็ได้รับความสงบอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วที่นั่นน่ะจะมีลักษณะของบาเรียนะคะ บารมีธรรมของพระอาจารย์ใหญ่นะคะ เป็นโดมนะคะ ครอบคลุมทั้งวัดเลย แล้วในส่วนของอาคารสุธรรมานะคะ เป็นอาคารที่สร้างขึ้นใหม่เพื่อสำหรับรองรับผู้ปฏิบัติธรรมนะคะ ก็จะเป็นโดมลักษณะพิเศษ คือโดมเพื่อการฝึกสมาธิโดยเฉพาะนะคะ จะเป็นลักษณะของฌานสี่ พอเข้าไปแล้วอาจจะได้ความนิ่ง ความเบา ความสงบแบบ แบบอย่างเร็วอะ เร็วกว่าการไปปฏิบัติเอง หรือว่าไปปฏิบัติที่อื่นนะคะ แล้วกระแสธรรมของท่านน่ะ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับไอน้ำแข็งนะคะ ไหลท่วมตัวนะคะ ไหลตั้งแต่แบบตรงกระหม่อมแล้วก็ซึมซาบเข้าไปตามอนูนะคะ แล้วก็หายใจเข้าหายใจออกนะคะ หรือว่าบริกรรมหรือว่าการอยู่กับความว่าง หรือว่ากำหนดอยู่ที่กลางอกเนี่ย จะรับรู้ถึงความเย็น ความโล่ง ความเบาได้เร็วขึ้น ผู้ที่เข้าสู่ฐานเวทนาได้เนี่ย จะเริ่มรับได้ถึงพลังงานนะคะ ที่ครูบาอาจารย์ท่านแผ่ออกมาให้กับลูกศิษย์ทั่วไปนะคะ ภายในวัด แล้วบุคคลที่สัมผัสเรื่องพลังงานได้ก็ต้องบอกว่าพลังงานมีทั้งดีและลบ ฉะนั้นเราก็จะเปิดรับพลังงานที่ดีของครูบาอาจารย์ แล้วก็อาจจะมีการแทรกจิตของพลังงานที่ไม่ดี พวกเจ้ากรรมนายเวร หรือว่าความฟุ้งซ่าน หรือว่าวิบากกรรมที่มารายล้อมของเราเนี่ย มันก็จะผุดขึ้นมาให้เราแบบว่ากลับมาฟุ้งซ่านอยู่ ฉะนั้นเวลาฝึกปฏิบัติธรรมที่นั่นน่ะ ก็จะต้องมีการขอขมากรรม แผ่เมตตา กรวดน้ำบ่อยๆ ก็จะช่วยให้เราชำระล้างวิบากกรรมที่เป็นอดีตชาติ หรือว่าปัจจุบันชาติที่เราได้ทำมาแล้วนะคะ ในอดีตให้มันเบาบาง แล้วก็ผลบุญที่เราได้ทำในแต่ละวันเนี่ย มันก็จะช่วยให้เราอะมีชีวิตที่ดีขึ้น สมาธิเราก็ดีขึ้น แล้วก็เราสามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะบอกว่าญาณรู้ของครูบาอาจารย์เนี่ย ท่านก็จะช่วยสนับสนุนให้เราเนี่ยเหมือนกับว่าสัมผัสความพิเศษ มีความละเอียดขึ้นไปอีกในเรื่องของด้านจิตวิญญาณ ถ้าพูดถึงแล้วก็คือผู้ที่เข้าได้ฌานสามฌานสี่เนี่ย จะเป็นผู้ รู้วาระจิต คือจิตมีความใสสะอาดเบาโล่งเนี่ย มันจะสามารถโทรจิตกันได้ พูดคุยกันได้ อันเนี้ยเป็นเรื่องปกติเลย ที่จะมีความเป็นทิพย์ อาจจะได้ยินเสียงที่เป็นเสียงทิพย์ เสียงเทวดา เสียงสวดมนต์ หรือว่าเสียงแบบเทวดามาเล่นดนตรี อันนี้ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ในการฝึกปฏิบัติ พอจิตเราละเอียดเข้าสู่อรูปฌาน แล้วก็เราอาจจะสัมผัสเรื่องของเทวดารักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เป็นการน้อมนำพลังงานได้ แล้วจะบอกว่าการที่เราจะเข้าญาณจิตเดิมเนี่ย มันเป็นลักษณะคือพอเข้าสู่อรูปฌานแล้วอะ พอละตัวสัญญาเวตทิทนิโรธแล้วนะคะ มันจะเข้าสู่สภาวะนิโรธคือความดับ ตัวเนี้ยมันจะทำให้เราดับตัดการรับรู้ นั่งเข้าสมาธิในสภาวะนิโรธเนี้ยบ่อยๆ จะเข้าไปรับรู้ถึงญาณเก่า หรือว่าสิ่งที่เราได้สะสมมาในอดีตชาติ บวกกับพลังงานของครูบาอาจารย์นะคะ ทำให้เราเนี่ยสามารถกลับไปใช้ตัวญาณเดิมได้นะคะ ในผู้ที่เข้านิโรธบ่อยๆ ก็อาจจะมีความพิเศษ อยู่ๆก็สามารถรักษาคนได้ ดูดวงได้ หรือว่า อยู่ๆก็ท่องบาลี แปลบาลี สวดมนต์ได้คล่องอะไรเงี้ยนะคะ เป็นเรื่องของการเข้านิโรธบ่อยๆนะคะ แล้วก็จะได้ถึงสภาวะตัวนั้น ส่วนในผู้ที่ บอกว่าครูบาอาจารย์เนี่ยเขามีสายรักษา แล้วก็มาทรงของพระอาจารย์ใหญ่เนี่ย ก็จะเป็นพวกแม่หมอแม่ๆทั้งหลายที่อยู่ที่วัดนะคะ คือม้าทรงที่สามารถทรงพระอาจารย์ใหญ่ได้เนี่ย คือแต่ละคนก็งงมากเลยนะคะว่าท่านยัง ท่านยังไม่ได้ ท่านยังอยู่ ทำไมถึงทรงท่านได้ ก็ต้องบอกว่าต้องย้อนไปดูของหลวงพ่อกวยก็ใช้ได้นะคะ หลวงพ่อโอภาสีก็ใช้ได้ ในหลวงพ่อบ่าวเอิงก็เหมือนกัน การที่จะสามารถทรงลูกศิษย์หรือว่าส่งพลังงานให้ หรือว่าให้กับญาณบารมี หรือว่าการถ่ายปราณ ทำให้ลูกศิษย์หรือว่า ครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่มีความรู้ความสามารถพิเศษ หรือว่าการที่จะช่วยรักษาคน ก็จะมีได้ทั้งการช่วยรักษา การดูดวง หรือว่าการสื่อสาร หรือว่าอยู่ๆก็ไปรู้เรื่องอะไรที่มันแบบเหนือโลกอะไรเงี้ย เป็นเรื่องของญาณบารมีเก่าของตัวเอง บวกกับพลังงานของครูบาอาจารย์ ที่ทำให้ได้จิตพิเศษตัวนี้ขึ้นมาได้ แต่ก็ต้องบอกว่าไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่สิ่งที่มหัศจรรย์ แต่สิ่งที่เข้าไปรู้เนี่ย ที่ท่านทำให้รู้ตัวเนี้ย มหัศจรรย์ยิ่งกว่า คือโดมสมาธิในการเข้าไปฝึก แล้วเข้าสู่นิโรธ แล้วเข้าไปดูเรื่องความรู้เก่าในอดีตชาติ เป็นสิ่งที่ทำได้ ไม่ได้ง่าย แต่ว่า ในยุคนี้พระอาจารย์ใหญ่ยังอยู่ค่ะ ถ้าไปฝึกที่นั่นต่อเนื่องอ่ะ เจ็ดวัน สิบห้าวัน หรือว่าหนึ่งเดือนนะ หรือในช่วงเข้าพรรษามีโอกาสได้ไปฝึกที่นั่นน่ะ จะเก่งเร็วมาก ต้องอาศัยความต่อเนื่องค่ะ แต่ว่าคอร์สสั้นๆมันไม่ค่อยได้ผลนะคะ ต้องอย่างน้อยก็คือหนึ่งเดือนนะคะ ถึงจะได้ผล อันนี้ก็มาแนะนำกันนะคะ ในผู้ที่สนใจเรื่องพลังงาน แล้วก็เรื่องการฟอกจิตแบบจรวด ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ประสบการณ์ที่ได้ไปฝึกแล้วก็วิเคราะห์การปฏิบัติธรรมของท่านที่นั่นนะคะ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะ ถ้ามีโอกาสก็ไปที่วัดตรีวิสุทธิธรรมอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็จะมีทั้งเรื่องของการแก้กรรม การปฏิบัติธรรม แล้วก็การรักษาที่ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นการดีท็อกซ์หรือว่าการรักษาร่างกายนะคะ เป็นลักษณะของแพทย์แผนไทย แล้วก็จะมีแพทย์แผนจีน มี มีการฝังเข็ม มีการนวด แล้วก็มีการแช่น้ำร้อน มีสมุนไพรให้กินนะคะ ก็อันนี้ก็แนะนำนะคะ ให้ไปรักษากันได้ ไม่ว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับโรคปัจจุบันทันด่วน โรคเจ้ากรรมนายเวร หรือลมเพลมพัด ถูกของคุณไสยมนต์ดำนะคะ แล้วก็พวกที่ไปครอบขันครอบครูมาก็ต้องบอกว่าก็จะต้องมีวิธีหรือก็การลอยน้ำอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าพวกที่มีลักยมอะไรพวกนี้ต้องมีเจ้าหน้าที่แนะนำอะค่ะว่าควรจะปล่อยยังไง ควรจะคลายยังไง การรักษาถึงจะได้ผลนะคะ